สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมคนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็กลับมาอยู่ในเกมของ kamenrider City Wars นะครับผมคุณผู้ชมครับ เพราะว่ามี kamenrider คนใหม่อีกคนนึงนะครับผมที่เข้ามาในเกมของ kamenrider City Wars นะครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาในไรเดอร์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวกดไปที่ไรเดอร์นะครับผม แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ครับ ก็มี kamenrider คนใหม่อีกเข้ามาอีกคนนึงนะครับผมจากเรื่อง มาสค์ไรเดอร์เซเบอร์นะครับผม อ่ะ อยู่ไหนวะ นี่เลย มาสค์ไรเดอร์เอ็กซ์ปาร่านะครับผม อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวผมเคยซื้อไอ้พวก kamenrider ตอนต่างๆนะครับผม ผมไม่ยุ่งยากนะครับผม ก็ได้มาตัวหนึ่งครับผมของ มาสค์ไรเดอร์เอ็กซ์ปาร่านะครับผม เนี่ยเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับผมไหนมาดูเสียงดิ
俺は俺の思いを貫く。
นั่นไงยังมีเสียงอยู่นะคุณผู้ชม ยังไม่เข้าใจนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอา kamenrider ไอ้อะไรวะซังเกสึที่เราได้ไปแล้วนะผม อ่ะ เอาไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยเอา มาสค์ไรเดอร์ไอ้อะไรวะ เออค่อยเอา kamenrider อีกตัวหนึ่งก่อนเพราะว่าเอามาสูงมากนะครับผม ผมจะได้ร้อยความเสียเวลานะครับ นี่ครับ
世界を救う責任は私が果たす。
kamenrider ซังเกสึที่เข้ามาในเกม kamenrider city Wars ด้วยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอา kamenrider อะไรวะเมทิโอไม่เอานะครับ เพราะว่าตัวร้ายไปนะผม ผมจะเอาไอ้ kamenrider ที่มากที่สุด เดี๋ยวเอา kamenrider อะไรวะ เอาเป็นมาสค์ไรเดอร์เชสก่อนก็แล้วกัน จากมาสค์ไรเดอร์ไบรท์นะผม อ่ะ เอาไปก่อนเพราะว่าผมไม่ลืมนะผมไม่ลืมจริง ๆ นะผม อ่ะ เอาไปก่อนเพราะว่า นี่ก็คือจะเริ่มไบรท์เหมือนกันนะผม
人間を守るのが
เอาไปด้วยครับ เพราะว่าผมจะไม่ลืมซุ่มซ่ามนะผม
仮面ライダーの使命だ。
โอเคครับ ผมได้มาแค่นี้นะครับ มา เดี๋ยวเราไปที่ฝึกนะผม ผมจะได้เล่นนะผม ผมได้ kamenrider เอ็กซ์ปาร่าอีกตัวหนึ่งนะผม ส่วนที่เหลือที่ยังไม่เข้ามาดีก็จะเป็น kamenrider บัสเตอร์กับมาสค์ไรเดอร์เคนซังนะผมที่ยังไม่ได้เข้ามาในเกมของ kamenrider city Wars นะผม ไปที่ตรงนี้ก่อนอะไรกันไปที่ตรงนี้ก่อนไอ้ City Battle ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นไอ้ไรเดอร์นะครับผม เป็นเมืองนะครับผมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวขอเล่นไอ้นี้ก่อนปุ๊บเดี๋ยวค่อยเล่นรอบสองนะครับ มาเลย ไปที่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราต้องจัดการพวกนั้นนะครับผม โทษทีครับอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวผมจะเอา kamenrider ที่ยังเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะคือมาสค์ไรเดอร์เอ็กซ์ปาร่าแล้วก็เดี๋ยวขอเล่นเป็นเซเบอร์ก่อนแล้วก็เซเบอร์เบรสนะครับผมเอามาก่อนเพราะว่าผมจะเอามาใช้ก่อนก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวค่อยเอาพวกซันเทสึกับเชสก่อนก็แล้วกันเพราะว่าจะได้ไม่ลืมใช้นะผม อ่ะเอาเซเบอร์ไปก่อนนะครับ อ่ะก็ยังจะไม่เข้าใจนะผมที่ยังจะเข้ามาเมื่อกี้นะผม
行くぞ。
อ่ะ kamenrider เอ็กซ์ปาร่าไปก่อนอยู่ที่หลังของมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์นะผม
ここは僕に任せてください。
อ่าอยู่ข้างหน้าเลยมาสค์ไรเดอร์เบรสนะผม อ่านี่ไงนี่ผมก็ไม่รอดนะผม อ่ะอยู่ข้างหลังก่อนก็แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวขอไอ้มาสค์ไรเดอร์เซเบอร์มาสู้ก่อนก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว kamenrider เบรกกับมาสค์ไรเดอร์เอ็กซ์ปาร่ามาสู้สองคนนะผมเอามาสู้กับพวกไวลานะครับเพราะว่าจะได้ไม่ลืมนะผมขอเล่นเซเบอร์ก่อนก็แล้วกันที่ยังไม่เข้าใจที่เล่นประจำนะผม
物語の結末は
เข้ามาเลย
俺が決める。
ดาบไฟไม่แน่โดนเข้าไปคนแรก
よし。
เฮ้อเท่จัดนะผม ผมก็ไม่ลืมเพราะว่าเราไม่ต้องลืมใช้นะผม
物語の結末は
ก็มาดิมาดินี่แน่โดนเข้าไป
俺が決める。俺がみんなを救ってみせる。
หมดสุดเรื่องเล่าจะได้เป็นผู้กำหนดเอง
約束だ。
นี่ต้องเหมือนเดิมเช่นเคยนะผมที่ไม่ลืมพอใจนะผม อ่านี่นะ ถ้าวันไหนถึงจะได้เล่นเหมือนเดิมอีกครั้งนะผม อ่ะ
行くぞ。
เดี๋ยวตามมาเดอร์เอามาเดอร์ไอเอ็กซ์บาร่าแล้วก็เบรสไปอยู่ข้างหลังนะผมอยู่ข้างหลังกับมาเดอร์เอ็กซ์บาร่านะครับ
そこは僕に任せてください。
อ่ะไปอยู่ข้างหน้าก่อน อ่ะ เอา kamenrider เอ็กซ์บาร่ามาสู้ก่อนความสามารถของมาเดอร์เอ็กซ์บาร่านะผมมีการมีสายฟ้านะผม ก็จะเป็นสายฟ้าก็ ที่สู้กับมาเดอร์คาลิเบอร์นะผมมามาดูของมาเดอร์เอ็กซ์บาร่าดิ
俺は俺の思いを貫く。
มาลองดูเลยมาข้าไปตายดู โอ้โหสายฟ้าโอ้โหช็อต เฮ้ยอย่าเออเต้เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวรอให้มันชาร์จก่อน โอ้โหไม่ต้องไม่ทันแล้วเนี่ย
これ以上
ไม่ทันซะแล้วเนี่ย
何も奪わせはしない。
ก็ความสามารถของมาเรเดอร์เอ็กซ์พลาร่าก็มีสายฟ้านะผม
俺は俺の思いを貫く。
เข้ามาเลยเน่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  เดี๋ยวรอให้มันจะรอข้าไม่ตายก่อนอย่าเข้ามาเลยไอ้กวนตีนี่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา <laughs> อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาบอกว่าอย่าเข้ามาเลยไม่รู้เรื่องเหรออย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเว้ย เข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็เอานี่ไปสายฟ้านี่แน่สายฟ้าบักที เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาดิแกเป็นตัวอะไรฮะหืมฉันรู้จักแกแล้วก็คือ คุมโทวะกับไอ้โชกเกอร์นะผมไอ้โชกเกอร์ไวไลนะผม
これで話は終わりだ。
ไม่มีใครได้ต่อสู้ฉันจะเป็นจัดการเอง อืม ก็ไอ้ตัวนั้นมันมีหางมันก็จะอยู่ใน จากเรื่อง kamenrider อะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะครับอ่าชนะแล้วครับผม อ่ะ แต่ว่าต้องรอ kamenrider บัสเตอร์กับเคนซังเข้ามาในเกมของ kamenrider city Wars นะต้องรอวันที่เท่าไหร่อ่ะ ก็ให้เราคิดดูนะผม อ่ะ ไหนดูดิโอ้ได้พิสตันมานะผม อ่ะได้อะไรบ้างคุณผู้ชม เอาได้มามาเดอร์คิวอีนะผม ได้มา อ่าจดหมายของเซเบอร์นะผม อ่ะได้มาแค่นี้นะผม เดี๋ยวพี่สูรีบหรอกเพราะว่าคุณผู้ชมได้ทุกคนได้ดูนะผมไม่ต้องรอให้ความเสียเวลานะครับ อ่ะ ไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน Rider Battle นะครับผม ผมไม่เล่นซุ่มซ่ามนะผม เดี๋ยวผมจะเอา kamenrider เซเบิลออกก่อนจะเอา kamenrider เบส แล้วก็ที่ยังสุ่มมาก็คือ kamenrider ซานเคสึ เชซัสนะครับผม เอามาเลยนะครับ เพราะว่า เอาไปพวกเดียวกันนะครับผมจะได้ไม่ยุ่งยากนะผมขอเล่นละสองทีนะครับ จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ หมายถึงเล่นสามทีก็พอจะได้ให้จบเร็วๆนะครับผม อืม เดี๋ยวร้อยมันจะดาวน์โหลดถึงอีกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มาเลย ไม่ต้องรอให้ความเสียเวลานะครับผม ฝ่ายด้วยละสองคนฉันจะเป็นจัดการเอง
俺は俺の思いを貫く。
เข้ามาเลย มาดิ สายฟ้าพิฆาตนี่แน่ช็อตเข้าไป อย่าเข้ามา มาดิ มาดิ เข้ามาดิ เฮ้ย อะไรวะทำไมช็อตวะโอ้อยากเข้ามาเข้ามาจัดการมาด้วยนี่
これ以上
ฝากด้วยล่ะ
何も奪わせはしない。
เท่จัดนะผม
俺は俺の思いを貫く。
ฝีมือก็ต้องจัดการเอง มาดิ มาดิทำร้ายเพื่อนข้าเหรอ เฮ้ย ไอ้ซักให้สื่อมาช่วยกูหน่อย มาช่วยกูหน่อย เออ มาช่วยแล้ว เฮ้ย เอาขึ้นมาเอามาดิ มาดิ จะทำอะไรเพื่อนกูเหรอ ฮะ ฮะหืมหืม มาดิ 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 มาดิ
これ以上
มีใครได้จบหรอก
何も奪わせはしない。
น่าจะใช้ได้นะครับ
俺は俺の思いを貫く。
เข้ามาเลย สายฟ้าพิฆาต โอ้โห อย่าบังดิ โอ้โห บังเฉยเลยกู อย่าบังดิ มองไม่เห็น โอ้โห ชิบหาย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา หมันไส้ เฮ้ย แกเป็นตัวมาอีกเหรอ มาอีกเหรอ เฮ้ย สายฟ้ามาช่วยกูหน่อย เชส มาช่วยหน่อยสิ เชส มาจัดการหน่อย โอเค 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 มาดิ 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 ก็มาดิครับ นี่ ก็มาดิ ก็มาดิครับ นี่ มาดิ มาดิ เอ้ย อยู่เฉยเฉยอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง มาดิ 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 มาเลย สายฟ้าพิฆาต นี่แน่ แล้วก็โดนช็อตเข้าไปหนึ่งแรก โอ้ มาเลยเข้าไปตาเลย มาเลย นี่
これで話は終わり。
อืมตาพี่สวย จะได้เป็นผู้จัดการมันเอง เดี๋ยวมาดูทำท่าได้สามตัวดิ นี่ครับก็ยังเหมือนเดิมอยู่ โอ้โห มันเป็นท่านี้ครับ เท่จัดนะผม ไม่ต้องรอให้ความเสียเวลานะครับ ถ้าพูดบทไปอาจจะ ลืมไปนะครับผม ได้เท่าไหร่มากนะผม วัดได้เรเวลนะผม อีเท่จัดนะผม อันนี้ครับก็ จะได้ไม่ยุ่งยากนะผม โอ้ kamenrider แบล็กมาพอดีเลยได้มาก็จะเป็นท่า Rider Kick นะผม นี่ เท่จัดนะผม แล้วก็ไปที่เล่นเหมือนเดิมรอบสามนะครับ เพราะว่าเราต้องเล่นละสามทีนะครับ เพราะว่า เราไม่เล่นสามสี่ทีนะครับ เพราะว่าเราจะเข้ามาใน YouTube ไม่ได้จริงๆนะครับผม อ่ะเราเล่นสองตัวนะผมอ่ะวัดเจอกับไอเรื่องจากดีเคนะผม โอ้ยไม่ได้การแล้วเราต้องเรียกไอ้พวกมาเรเดอร์ดีเคมาช่วยก่อนอ่ะเอ็กซ์ปาร่ามาช่วย แล้วก็ ไอเซโรวัน แล้วก็อะไรวะ ดีเคนะผมเอาดีเคมาด้วยเพราะว่าเอามาใช้เดียวกันนะผมมา จะได้ไม่ลืมใช้นะผม ไปไปเที่ยวสตาร์ทนะผม อ่ะ
俺は
ดีเคไปตรงนี้นะผมไปตรงซ้ายนะผม
世界を救ってみせる。
อ่ะ เอาไว้ผมโอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ตาแตกแล้ว
行くぞ。
มา มาเลือกแอสปาร่าไปตรงนี้นะผมแล้วก็เซโรวันไปทางซ้ายนะผมทางซ้ายนะครับ
俺は
ส่วนดีเคก็ไปทางนี้นะผมทางนี้นะครับ
世界を救ってみせる。
อ่ะ กดเข้าไปนะผมปะทะเดียวกันนะผมนี่จากเรื่องตอนจบของมาสเตอร์ดีเคนะครับมาขอเรียกดีเคปุ๊บเซโรวันแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นมาสเตอร์เอ็กซ์ปาร่านะผม เข้ามาเลย
始めるか。
มาเลยเข้าไม่ตายก่อน ไรเดอร์คลิกนี่แน่ เฮ้ยมาดิมาดินี่จัดเรื่องฆ่าจริงด้วยมาดิครับก็มาดิครับถือปืนเหรอมึงจะป้องกันทำไมทำไม
悪いな。
ไม่มีใครได้จบ
俺の勝ちだ。
จะเป็นจัดการเอง โอเคน่าจะได้ประมาณนะผม อ่าเดี๋ยวตาไอเซโรวันมากนะครับผม นี่ก็ตอนจบไปแล้วของมาเรเดอร์เซโรวันนะครับอ่ะ โอ้โหมาเท่จัดนะผม มา พีเคก่อนเพราะว่ายันโซ่ตัวนั้นไม่เสร็จทีของไอ จากเรื่องคาบุโตะนะผม อืมก็จะเป็นถามอะไรสักอย่างนะครับผม มาขอสู้อีกทีนึง เข้ามาเลย
始めるか。
มาเด้ ก็มาเด้เน่เท่จัด
悪いな。
อ่ะ
俺の勝ちだ。
เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวตาเซโรวันแล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็นมาสเตอร์เอ็กซ์ปาร่านะครับผม เน่เท่จัดนะผม อ่ะ นี่ครับ
行くぞ。
ไปเดี๋ยวเราสู้ตามาสเตอร์เอ็กซ์ปาร่านะผมผมต้องสู้นะผม ต้องใช้สายฟ้าพิฆาตนะผมลองดู อืม ตัวนายจะสู้อะไรไม่ได้หรอก
俺は俺の思いを貫く。
ถึงเวลาต้องสู้มาเลยสายฟ้าพิฆาตนี่แน่
これで話は終わりだ。
นี่แน่ ก็ยังเสียงของคนนั้นนะผมจากเพื่อนของโทมัสนะผมแน่ ก็จำได้นะครับผมไม่ลืมจริงๆนะผม มาเลยตาเซโรวังมั่ง
ここは任せろ。
คนสุดท้ายก็จะเป็นเซโรวันนะครับที่ตอนจบไปแล้วของผมที่สู้กับอาร์สโคเปียนไปนะผมอะไรส่งมาเรา เฮ้ยเชี่ยเอ้ยอะไรส่งมาทุกทีก็ไม่พอใจนะผม ถ้าไม่อะไรส่งมาก็ถอยไปก่อนนะครับ
バーニング完了。
เข้ามาเลยมาเด้ ก็มาดิครับนี่ มาดิมาดิมาดิ
ゼロワン、
เซโรวัน
それが俺。
โอเค ก็จะได้พูดแค่นี้นะผม เฮ้ย เหนื่อยมาแค่นี้นะผม เฮ้ย เพ้อเจ้อจริงๆเลย อ่า ชนะแล้วครับผมทั้งสามตัวก็จะเป็นบัสไอ้มาริเดอร์อะไรวะ มาริเดอร์เอ็กซ์พาร่าแล้วก็เซโรวันดิเคชนะแล้วผม อ่ะได้อะไรบ้างสามสามแปดนะผม อืม น่าจะพูดถูกนะผม ในเทจัดก็เก็บมานะผม ไม่ยุ่งยาก โอ้ได้ kamenrider ซูเปอร์วันนะผม อ่ะ นี่ครับ จดหมายจากเซเบอร์เหมือนเดิม ขอจบแค่นี้ก่อนเพราะว่าเราเล่นมาสามทีพอแล้วนะผม เฮ้ย เหนื่อยจริงๆโอ้ยครับ ก็ไปแล้วครับสำหรับตัวละครเข้ามาใหม่ก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์เอ็กซ์ปาร่านะผม ถ้าใครอยากจะเล่นเกม kamenrider city Wars นะครับ จะวางใต้คลิปด้านล่างนะผม ก็ไปโหลดกันได้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับผม ขอสับที่นี่ก็เจอคลิปต่อไปนะครับ ต้นลาไปก่อน สวัสดีครับ